Gonna have with it? Or are you just having the chicken?
Yep. Pardon?
Oh,
eighty-three.
ซาท่าอะไรไม่รู้ I don't know what is it again.
Crispy chicken za'atar pilaf with pomegranate. You get the pomegranate?
Yeah, we have pomegranate หมายถึงทับทิม
Where's the pomegranate?
There, over there, baby.
Where?
That's it.
Oh. Oh, you need to cut, do it for me, please.
I can do it. <laughs> วันนี้ what are we gonna cook today?
Crispy za'atar chicken pilaf with pomegranate.
You are too high, baby. Look.
Yeah, you're too small.
<laughs> Can't see your head. เชฟทอมสูงมาก เอา off frame เลยอะเห็นแต่คอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแล้วกันเพื่อนๆแชมแกะนี่ก่อน เพราะว่าต้องใช้ แกะทับทิมแล้วนั่งเลือกทับทิมเหมือนฉากหนึ่งของแม่พลอยสี่แผ่นดินนะคะ เมื่อเสด็จให้มานั่งเลือกทับทิม พลอย <laughs> พลอย คนเราเนี่ยนะ ก็เปรียบเสมือน blah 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 blah
Blah blah blah.
blah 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 นะคะจำไม่ได้จำบทไม่ได้ ถ้าผู้หญิงไทยยุคนี้เป็นแบบแม่พลอยสี่แผ่นดินนะคะ ไม่ต้องมีผัวค่ะ อยู่ขึ้นคลาน อยู่ขึ้นคลานแน่ค่ะ คลานเลยค่ะ คลานขึ้นหิ้งเลยค่ะเดี๋ยวแม่พลอยเอาขาขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ แม่พลอยเมื่อยค่ะท่านผู้ชม อืม ช่วงนี้เนี่ยนะ มีเพื่อนๆคนไทยหลายคนเนี่ย ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย คงคิดถึงเมืองไทยอะนะคะ คงคิดถึงว่าอยากกลับไปอยู่ไทยละนะคะ อิ่มตัวละคนไทยที่อยู่ที่นี่นานนะนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ยุโรปหรือว่าอยู่อเมริกานานๆ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ที่มันยืดเยื้อค่ะนะ เป็นปีแล้วเพื่อนๆนะคะ ก็คงมีหลายคนคิดถึงบ้าน คิดว่าเออกูมาอยู่ทำไมวะต่างประเทศ ถ้าทำงานไม่ได้อะเออ เชื่อเถอะว่าหลายคนเนี่ย เหตุผลที่มานะคะ ส่วนใหญ่ก็เรื่องของ financial เรื่องของเงินนะคะ เพื่อนๆ ภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการมีครอบครัวนะคะ มาอยู่ต่างประเทศ แต่เมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะคิดถึงเออ อยู่เมืองไทยเนี่ยนะคะ ภาษาบ้านเกิดอะไรอย่างเนี้ย ภาษาก็ ก็อยู่เมืองอยู่ที่ไหนเพื่อนๆมันก็ไม่ไม่ ไม่สุขใจเท่ากับอยู่กับครอบครัวนะคะฉันไม่ได้บอกว่าเออว่าจะต้องเป็นเมืองไทยเสมอไปอ่ะเราพูดถึงว่าครอบครัวนะคะคำว่าครอบครัวเมืองไทยเนี่ยตอบโจทย์ให้สำหรับคนไทยเรานะคะที่ ใช้คำว่าครอบครัวนะคะอืมเพราะว่าสุขไหนหรือจะเท่าอยู่คู่กับอยู่กับครอบครัวที่มีความสุขแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเขาคงจะจิตตกอะนะคะโดยการที่กังวลว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ว่ามันจะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่ว่ารายได้จะเยอะอีช่วงที่คนเราทำงานอ่ะเพื่อนๆไม่มีใครคิดหรอกนะคะมานั่งกังวลนั่งอะไรคิดแต่หาเงินหาเงินอย่างเดียวอ่ะแต่ว่าในสถานการณ์แบบเนี้ยเพื่อนๆนะคะ เชื่อเถอะว่าหลายคนจะต้องคิด แล้วแชมก็เป็นคนหนึ่งที่เอาบอกตามตรงว่าก็มี moment เหมือนกันเพื่อนๆค่ะนะคะที่ไม่ได้มีไม่ได้ว่าไม่มี moment เลยที่คิดถึงเมืองไทยคิดถึงเมืองไทยค่ะ นะคะคิดถึงแม่คิดถึงนะคะครอบครัว นะคะคิดถึงบ้านคิดถึงระยองบ้านฉันนะคะ คิดถึงสมุทรปราการนะคะที่ที่ฉันโตมาคิดถึงเอ่อ ที่ใต้นะคะอืมคิดถึงไปหมดทุกอย่างอ่ะเพื่อนๆความทรงจำอ่ะนะคะคนเราพออายุมากขึ้นมันรู้สึกอิ่มตัวไงนะคะรู้สึกอิ่มตัวรู้สึกว่าชีวิตบางทีเนี่ยคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายขอให้มีแค่ สิ่งสำคัญที่ดำรงชีพอะนะคะเฮ้ยแต่เงินก็คือสิ่งสำคัญนะจ๊ะ แต่ด้วยสถานการณ์แบบเนี้ยเออนะคะก็หาเงินกันไม่ได้ก็ได้ก็ได้แค่ ใช้เงินเก็บอะนะหลายคนเนี่ยอย่างตัวฉันเองเนี่ยฉันก็ ใช้เงินเก็บเหมือนกันในช่วงนี้นะคะเราก็ยังมีเงินที่ได้จากการนะคะได้รับการช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเพื่อนๆไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่ก็คือนั่นแหละบอกแล้วว่าถ้าไม่มีผัวฉันก็กลับเมืองไทยไปแล้วจ้าเพื่อนๆคนไทยบางคนเหมือนกันที่เขาอยู่ต่างประเทศนานแล้วพอกลับไปเมืองไทยสุดท้ายก็ต้องกลับมาอีกเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะเหมือนว่า culture shock อะไรแบบเนี้ยนะคะถ้าปรับตัวไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่สิ่งหนึ่งอะถ้าฉันกลับไปอยู่ไทยเนี่ยปัญหาคือประเทศไทยอะนะคะ เอ่อ คนข้ามเพศเนี่ยยังจดทะเบียนสมรสไม่ได้นะคะเพศเดียวกันยังจดทะเบียนสมรสไม่ได้ ตามบัตรประชาชนนะก็เลยอยู่ที่นี่แหละแล้วที่แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนนะคะเขาเขาอยากไปอยู่เมืองไทยหมดนะคะอย่างเชฟทอมครอบครัวเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็อยากอยู่กับใกล้ๆกับครอบครัวนะ นะคะอยู่ใกล้พี่ใกล้น้องอะคนเราอะเพื่อนๆการที่อยู่ใกล้ครอบครัวเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะมันก็รู้สึกดีนะ มันรู้สึกอุ่นใจดีกว่าไปอยู่ที่ไหนที่เราเรา เราไม่คุ้นนะคะ ญาติพี่น้องไม่มีอย่างตัวฉันเองอะ่ะ เออ บางทีก็มี moment เคยมี moment เหมือนกันที่แบบว่า เออ คิดถึงคนในครอบครัวแต่อย่างว่านะคะ เรา เราเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็กอะ่ะ เออ นะเราสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเราก็เลย แกร่งนะคะ ทุกอย่างดิ้นรนด้วยตัวเองก็เลยแกร่ง แต่ต่างกับเออเชฟทอมเขาอะไรก็นะคะ พ่อยังคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นู่นนี่นั่นนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวจะลองแกล้งถามดูนะ ว่าสมมติว่าถ้าฉันกลับไทยแล้วนางจะว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแกล้งถามดูเพื่อนๆ
What? Oh, it's alright. What?
Would you like to live in Thailand?
Not anytime soon.
ยังนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเชฟทอมบอกว่ายัง เขาไม่คิดว่าจะไปอยู่ที่ไทยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ไทยก็คิดว่าเออ ถ้าเราอายุมากอะไรแบบเนี้ยแต่ก็คือมันยังเหลืออีกหลายปีหลายสิบปีเพื่อนๆ ถ้าแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแค่ยี่สิบกว่าเท่านั้นเอง ดังนั้นจะให้เด็กยี่สิบกว่ามาคิดถึงอะไร เรื่อง plan แก่เกษียณยังยังยังไม่ใช่ค่ะนะคะ นั่นแหละนะ ของฉันเองอะสมัยก่อนนะ เพื่อนๆฉันเคยคิดนะคะ ที่คิดว่า เออพอแก่ไปเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากที่จะไปทำนู่นทำนี่นะคะ เปิดเอ่อสตูดิโอเล็กๆที่เมืองไทยนะคะเอ่อสอนหนังสือเด็กนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นคุณครูก็ได้อะไรก็ว่าไปสมัยเด็กนะคะ เคยคิดน่าจะเป็นพวกเออจัดเอ่อเวิร์กช็อปเล็กๆอะไรแบบเนี้ยแต่เมื่อเรามีครอบครัวนะคะ ความคิดมันก็เลยเปลี่ยนเนี่ยเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พอมาเจอโควิดแบบนี้เฮ้ยแกเงินก็คือสิ่งสำคัญนะคะโอ้ถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ เพื่อนๆไม่มีเงินอยู่ไม่ได้นะคะอืมแต่ก็คือที่ไทยอ่ะอยู่ได้ เพราะว่าเรามองว่ามันถ้าสำหรับคนมีบ้านเองนะอืมคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ย ถ้าอยู่นานๆเนี่ย คุณต้องมีบ้านเองมีที่เองอยู่แล้วที่ไทยนะคะ คงมีเงินพอที่พอส่งไปนะคะ ในระหว่างตอนที่เศรษฐกิจมันไม่ได้แย่เหมือนปัจจุบันนี้ใครที่มายุคก่อนสิบกว่าปีก่อนอย่างแชมป์แชมอยู่อังกฤษมาสิบห้าสิบหกปีอะเพื่อนๆมันมันก็นะคะมันมันมันก็นั่นแหละนะคะ เออ เราก็ทำแล้วก็สร้างของเรามาอยู่ที่เมืองไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่แต่เราก็ภูมิใจ เพราะว่าเราทำด้วยความสุจริตเราทำด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยสองมือของเราเองนะถ้าเอาจริงๆ ถ้าตัวฉันเอง ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ไทยเอาจริง ๆ ก็อยู่ได้นะ เออ เพราะว่าเราเป็นคนที่สมถะมากติดดินมาก ถ้าไม่ได้ใช้แบบว่า เออฟุ่มเฟือยอะไรอะไรอย่างเนี้ยฉันว่าฉันก็ก็อยู่ได้กอกๆแกะๆนะคะทำของขายออนไลน์ทำคลิปไปก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีสามีอย่างเนี้ยอยู่ไม่ได้ค่ะนะคะ อืม เราก็ต้องนะคะ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนก็นั้นเดี๋ยวจะกลับไปไทยค่ะ ไปหาแม่คิดถึงแม่คิดถึงครอบครัวนะคะ แล้วแล้วหลาย ๆ คนเนี่ยก็ คงเป็นเหมือนกันเพื่อนๆนะคะ ก็ก็คิดด้วยกันเพื่อนๆนะคะ ใครถ้าไม่ได้มีภาระกลับกลับไปเถอะนะ ถ้าคุณมีความสุขนะคะ บางคนที่ที่กำลังวางแผนไปเรื่องในอนาคตในระยะยาว ถ้าคุณมีความสุขที่ไทยก็ ก็นะคะ ถ้ามี option ดีก็กลับไปนะ อยู่ตรงไหนที่มีความสุขก็อยู่ตรงนั้นค่ะ หิวแล้วค่ะ ที่รักช่วยพูดสิ baby
Do you know where the grater is?
Pardon?
There.
อุ้ยหีแหกแหกหี
Let's just sort that out. Okay.
Look good. อ๋อนางจะใช้ผิวเลมอน
We've got pistachio, rice, onion, garlic, chili, uh, salt and pepper, butter and olive oil,
กินอย่างเดียวค่ะ
and chicken stock in there. So the rice will get cooked with the stock.
คุณหนูกิน อย่างเดียว คุณหนูกินอย่างเดียวอ่ะคุณหนูบ้านนี้กินอย่างเดียวค่ะ สามีทำคุณหนูกินค่ะ ผิวเลมอนนะคะ เยอะมาก อาหาร Middle East นะคะท่านผู้ชมค่ะ
Didn't say lemon zest, but I'll just add it.
โอเค baby
No, not yet, yet. Like you said at the end.
อ๋อ นี่ต้องเอาใส่ตอนหลัง เดี๋ยวเรากินเดี๋ยวชิมสิ
So then, Bev,
หืม
do
อืม
chicken on top. Like that. The juice is over. Like that. Okay.
อืม น่ากินมากที่รัก นี่ค่ะฉันใช้ข้าวหอมมะลินะคะ ไทยหอมมะลิ ซื้อมาราคาแปดปอนด์จาก เทสโก้นะคะ หอมมะลิ แล้วก็จะเอาเข้าเตาค่ะ
Right.
เชฟทอมทำข้าวผัดไว้ด้วยค่ะ ให้แชมกิน ไว้กินพรุ่งนี้นะฮะ อยู่บ้านดูดิสามีเอาใจ อุ้ยน่ากินมากที่รัก ข้าวผัดไก่เพื่อนๆทำไว้ให้พรุ่งนี้ชะเอ้ยพรุ่งนี้เวลานางไปทำงาน ฉันก็มีกับข้าวกินละค่ะ สามีทำไว้ให้ อุ้ยหอม Can I try it now? Should we turn it off now or you need it?
Yeah.
Give it me. เราชิมนะ อืม อืมอร่อยอืม อร่อยมากเลย
Don't put the spoon back in.
อืม sorry baby อืม แต่ดีแกล้งหนูเหรอลูก
Better. Better.
แต่ดีแกล้งหนูเหรอไอ้อ้วน
We know me better.
ออกมา เร็ว
We know me better.
ออกมาแล้ว
Hmm.
กินอยู่นั่นน่ะ
Hey. We do this better.
ออกมาเร็ว
Well, you play the silent game, but just don't move.
Just ignore you baby.
Better, better, better,
She just want to eat.
better,
I'm eating, Daddy. That's what she said.
better,
I'm eating, Daddy.
better, better.
Tell you I want to eat.
Baby,
ลูกหมู
baby.
แต่ดีเรียกอ่ะ ไม่ออกมาน่ะ กินอย่างเดียวทั้งวันน่ะ
Good, good.